หน่วยล่างสูตรที่สาม นี่เป็นสูตรใหม่นะ สูตรที่สองเมื่อกี้เป็นสูตรเก่า สูตรที่หนึ่งก็เป็นสูตรใหม่ ส่วนหลักสิบล่าง หลักสิบล่าง สูตร สูตรเก่าเออสูตรเก่า งวดที่แล้วเข้า งวดนี้เด่น บอกก่อนเดี๋ยวอาจารย์ลืมบอก ถ้าใครสนใจนะใครที่จำได้อยู่ งวดที่แล้วห้าหกแปดเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่ง งวดนี้สองสามห้าหกแปด สองสามห้าหกแปดระวังนะครับเพื่อนเพื่อนมันหลุด ลงนรกมันไปหมดแล้วแล้วแต่มัน อ่ามันจะอยู่หรือจะไป คิดเอาเอง อาจารย์บอกให้แค่นี้นะ สองสามห้าหกแปดคืองวด วันที่ สิบหกธันวาหกหกนะ งวดที่แล้วห้าหกแปดเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่ง โอเคจบหลักสิบสูตรเก่า ทีนี้มาหลักหน่วยล่างสูตรใหม่ เข้าใจนะครับ นี่เป็นสูตรใหม่หลักหน่วยล่างสูตรสามเป็นสูตรใหม่ งวดที่หนึ่งแปดเก้าสี่ห้าหกออกห้าแปด งวดที่สองเจ็ดแปดสามสี่ห้า ออกสี่เจ็ด งวดที่สามหนึ่งสองสามเจ็ดแปด ออกเก้าสอง มาสอง งวดที่สี่สามสี่เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ออกแปดศูนย์ มาศูนย์หลักหน่วย งวดที่ห้าเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ด ออกห้าห้า งวดที่หกเจ็ดแปดสามสี่ห้า หกเจ็ดสาม งวดที่เจ็ดสามสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าเก้า งวดที่แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปด ออกเจ็ดหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งนะ งวดที่เก้าแปดเก้าสี่ห้าหก ออกหกห้า หกห้า มาห้า งวดที่สิบสองสามแปดเก้าศูนย์ ออกเก้าเก้า งวดสิบเอ็ด แปดเก้าสี่ห้าหก ออกศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า สิบสองสี่ห้าศูนย์หนึ่งสอง ออกสามศูนย์มาศูนย์ สิบสาม ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปด หกหนึ่งหกมาหก สิบสี่หกเจ็ดสองสามสี่ มาสอง สิบห้าหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าออกหนึ่งหนึ่ง มาหนึ่ง สิบหกเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดออกหกเจ็ด มาเจ็ด งวดสิบเจ็ดสามสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมาหนึ่ง งวดที่สิบแปดห้าหกหนึ่งสองสาม ออกสี่หก สิบเก้าหกเจ็ดสองสามสี่ออกหกหก ยี่สิบ เจ็ดแปดสามสี่ห้า ออกส สี่สี่ ยี่สิบเอ็ด หกเจ็ดสองสามสี่ หกหกสาม ยี่สิบสอง แปดเก้าสี่ห้าหก หกหนึ่งสี่ สี่หลักหน่วย ยี่สิบสาม ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปด ออกเก้าหนึ่ง หนึ่งหลักหน่วย ยี่สิบสี่ หกเจ็ดสองสามสี่ นี่คือหน่วยล่างสูตรใหม่ รวมกับสูตรเก่าอีกหนึ่งเป็นสามสูตร แต่ระวังนะมันจะต้องมีสูตรที่หลุด ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะมาก็ได้ครับอาจารย์ไม่ได้รู้ดี เดี๋ยวหมาเห่าอีก ไม่ต้องเชื่อครับ ไม่เชื่อตัวเองไปดูที่ไหนมา ตัวเองเชื่อที่ไหนก็เชื่อที่นั่นนะ ที่นี่ไอ้ดูเป็น ของเล่นไป กลัวมากกับไอ้พวกปากไม่ดีนะ ที่จริงอาจารย์มี อะไรที่จะแนะแนวอีกเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องพูดมากกัน อยากจะรู้ลึกก็ สมัคร สมัครรีปาย นะ เป็นคำผวนนะ เดี๋ยวโดนโดนนั่นอีก อ่ารีปายเนี่ยอาจารย์จะ ฟันน้อยชุดปักหลักกันไปเลย ก็เป็นความ เสี่ยง ตัดสินใจ โอเค หลักหน่วยล่างได้แล้ว แค่นี้พอ เดี๋ยวบ่นมาเยอะอีก หน่วยล่างสูตรสาม ตอนนี้ดูอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ อยู่ที่บ้านหรือดูอยู่บนรถ หรือดูอยู่ ริมทะเล หรือดูอยู่ ทุ่งนา หน่วยล่างหกเจ็ดสองสามสี่